เรื่องจริง ลูกค้าให้ทิปเป็นแสน แต่กลายเป็นทุกขลาภ โดนไล่ออกซะนี่ สาวเสิร์ฟได้ทิปเป็นแสน แต่ต้องน้ำตาซึม เพราะโดนร้านไล่ออก หลังบอกความลับของทางร้านให้ลูกค้าฟัง เป็นเรื่องราวที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศบอกว่า ไรอัน แบรนด์ สาวเสิร์ฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่เมืองเบนโตวิล รัฐอาร์คันซอ ได้ทิปจากการบริการลูกค้ากลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่ม one hundred Million Dinner Club ซึ่งมีแนวคิดว่ากลุ่มนี้ไปรับประทานอาหารที่ร้านไหน จะต้องให้เงินค่าทิปพนักงานเสิร์ฟประจำโต๊ะ คนละ หนึ่งร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท เพื่อเป็นการส่งต่อการทำความดี โดยแกรนไวท์ สมาชิกกลุ่มดังกล่าวบอกว่า สาวเสิร์ฟผู้โชคดีที่พวกเขารวบรวมเงินค่าทิปให้ถึง สี่พันสี่ร้อย เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเนี่ย หลังจากที่เธอและเพื่อนให้บริการโต๊ะของพวกเขาอย่างดี แต่ต่อมาเนี่ยเธอก็ต้องหลั่งน้ำตา เพราะว่าเงินทิปก้อนโตนั้นน่ะกลายเป็นชนวนแห่งความขัดแย้งระหว่างแบรนด์กับร้านอาหาร เพราะว่าทางร้านอ้างว่าตามระเบียบของร้าน แบรนด์จะต้องแบ่งทิปให้พนักงานทั้งหมดของร้านด้วย เมื่อไว้รู้กฎของร้าน เขาจึงได้ไปขอทิปจากร้านคืน แล้วก็นำไปมอบให้แบรนด์ข้างนอกร้าน เนื่องจากกลุ่มต้องการให้เธอได้รับค่าทิปคนเดียว ทางร้านน่ะจึงไล่แบรนด์ออกโดยอ้างว่าเธอละเมิดกฎของร้าน ที่ไปบอกลูกค้าว่าการใช้นโยบายบริหารทิปเนี่ยต้องแบ่งกันทำให้แบรนด์ตกใจและเสียใจมาก หลังจากที่ไว้ทราบเรื่องเขาเสียใจมาก เพราะเขาจึงเป็นต้นเหตุให้แบรนด์ถูกไล่ออก เขาจึงเปิดเพจระดมทุนเพื่อช่วยหาค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้แบรนด์ ซึ่งต่อมาเธอก็ได้งานเสิร์ฟอาหารที่ร้านแห่งใหม่ ขณะที่ร้านอาหารที่ไล่แบรนด์ออก ก็ถูกชาวเน็ตถล่มยับบนแพลตฟอร์มรีวิว รวมถึงเพจ เฟซบุ๊ก ของร้าน จนสุดท้ายต้องปิดเพจไปในที่สุด ใครเคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้บ้างคะ เพราะเราก็เจอคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ